ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกท่านนะคะ คนิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆในช่วงเวลานี้นะคะ เราก็จะนำเรื่องราวชีวิตของผู้คน ซึ่งเรื่องของเขาเหล่านั้นนะคะก็จะสามารถที่จะสะท้อนในแง่มุมของเรื่องราวเกี่ยวกับบาปกรรมให้ท่านผู้ฟังและน้องๆได้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจที่ดีทีเดียวนะคะ ค่ะและนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวหนึ่งค่ะ ที่พระคุณเจ้า หลวงพี่สมศักดิ์ ซึ่งท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ ได้เล่าเรื่องนี้เอาไว้ค่ะเรื่องนี้นะคะเป็นกรรมที่ตามสนอง คนที่เคยทำบาปเอาไว้เมื่ออดีตชาติเมื่อก่อนนะคะชาวพุทธของเราก็ค่อนข้างที่จะเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม ถึงไม่ค่อยอยากจะทำบาปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถ้าไม่จำเป็นจริงๆและจะเข้าวัดทำบุญ ถือศีลห้าเท่าที่จะปฏิบัติตนได้และนั่นเองนะคะจึงทำให้คนในสมัยก่อนนั้น จึงไม่ค่อยได้รับวิบากกรรมเหมือนกับคนสมัยนี้ที่ล้วนแต่มีบาปแล้วก็มีเวรกรรม คนในสมัยนี้มีแต่กิเลสโลภโกรธหลง จึงทำให้ถูกมารเข้าครอบงำจิตใจ สิ่งยั่วยุเหล่านั้น จึงทำให้บุคคลบางจำพวกคิดแต่จะทำบาปแล้วก็ทำชั่วกัน ถ้าจะพูดกันไปแล้ว คนในสมัยก่อนกับคนสมัยนี้จึงถือว่าผิดกันลิบลับทั้งในด้านของจิตใจแล้วก็ความซื่อสัตย์และไม่ค่อยจะฆ่าสัตว์ใหญ่เป็นอาหาร ผิดกับคนสมัยนี้ จิตใจจะค่อนข้างเห็นแก่ตัว และก็ยังตกต่ำจึงมักจะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็มีสัตว์ใหญ่จำนวนไม่น้อยที่จะต้องตกเป็นเหยื่อให้ถูกฆ่าเป็นประจำนั่นอาจจะเป็นเพราะว่า คนในสมัยนี้ห่างวัดวาแล้วก็ห่างพระศาสนา ถึงได้คิดแต่จะทำบาปก่อกรรมทำเข็นไม่รู้จักจบสิ้น แล้วก็ผลบาปผลกรรมที่ทำเอาไว้นั้น ที่ใครทั่วไปมักจะคิดกันว่า จะตามไปสนองเอาชาติหน้าภพหน้าหลังจากที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว นั่นเป็นความคิดที่ผิดมหันต์ เพราะว่าเวรกรรม ไม่จำเป็นต้องตามไปสนองอย่างภพหน้า แม้ว่ามีชีวิตอยู่เป็นมนุษย์ก็ตาม เวรกรรม ก็ยังคงตามสนองลงโทษทัณฑ์ ให้มีอันเป็นไปต่างๆนานา แล้วก็มีมนุษย์จำนวนไม่น้อย ที่จะต้องได้รับวิบากกรรม ในช่วงที่เขายังมีชีวิตอยู่ ท่านผู้ฟังและน้องๆคะ นิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ พระคุณเจ้าสมศักดิ์เองท่านก็ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่า ผู้เล่ารายนี้ มีชื่อว่านายแก้ว เขาได้ก่อกรรมทำเข็ญกับชีวิตสรรพสัตว์อะไรไว้บ้าง จนเมื่อนายแก้วมาเล่าให้ฟัง แล้วก็โชว์หลักฐาน ให้พระคุณเจ้าสมศักดิ์ดูนั่นแหละ ท่านถึงได้เชื่อตามที่พูด โดยท่านได้กล่าวว่า นายแก้วผู้เล่า ถึงบาปกรรมที่ได้เกิดตามสนอง จิตใจของนายแก้ว ค่อนข้างจะไม่ยินดียินร้ายกับการทำบาปเลย จากที่ทำนาอยู่ตามท้องทุ่งของนายแก้ว แกก็คิดอยู่ร่ำๆว่าอยากจะเดินทางไปหางานทำ ในเมืองหลวง ซึ่งจะทำให้มีรายได้ดีกว่าการทำนา เพราะว่านายแก้ว เห็นคนในหมู่บ้านไปทำงานมีเงินมาให้ทางบ้าน เขาจึงอยากจะทำอย่างเพื่อนบ้านบ้าง แต่ก็ถูกแม่ขัดขวางไม่ให้ไป แม่ของนายแก้ว อยากจะให้นายแก้วบวชเป็นพระ แกอยากได้เห็นชายผ้าเหลืองของลูกชายคนนี้บ้าง และอีกอย่าง ถ้าไปแล้ว ก็จะไม่มีใครช่วยทำนา ลำพังพ่อกับแม่ คงจะทำนาไม่ไหว เพราะว่าอายุเริ่มจะมากขึ้น เรี่ยวแรงกำลังวังชาเริ่มถดถอยลงตามอายุ ท่านจึงอยากให้นายแก้วลูกชายอยู่ช่วยทำนา ทำเอานายแก้วไม่ค่อยจะพอใจกับคำทัดทานของแม่ตัวเองนัก แม้ว่าจะอ้างเหตุผลกับแม่ก็ตาม ก็ยังถูกปฏิเสธจากแม่อีกนั่นแหละ นายแก้วนึกน้อยใจ ที่แม่คัดค้าน มิให้เข้าไปหางานทำในเมืองหลวง และด้วยความดื้อรั้นของนายแก้ว นายแก้วก็จึงตัดสินใจแอบหนีออกจากบ้าน เข้าไปหางานทำในเมืองจนได้ โดยตอนแรก นายแก้วก็ไปรับจ้างฆ่าเป็ดและไก่ กับเฒ่าแก่ ได้ค่าจ้างเป็นรายวัน ที่พักก็มีให้อยู่ฟรี ออกเพียงค่าไฟแล้วก็ค่าน้ำเท่านั้น ซึ่งในแก้วก็จะมีเพื่อนร่วมงานฆ่าเป็ดไก่ด้วยกันทั้งหมด สามถึงสี่ คน ยกเว้นงานเทศกาลตรุษจีน ถึงจะมีมือสมัครเล่นมารับจ้างฆ่าเป็ดฆ่าไก่เพิ่ม ถัดจากนั้นก็จะมีมืออาชีพอยู่ไม่กี่คน งานฆ่าเป็ดฆ่าไก่ของในแก้วนี้ ตัวเขาไม่เคยทำมาก่อน เพียงจะฆ่าไก่ที่บ้านกินเป็นอาหารเท่านั้น ที่จะฆ่าเป็นอาชีพเหมือนที่ทำอยู่นี้ ก็เพิ่งจะมาทำนี่แหละ นายแก้วได้รับสารภาพกับหลวงพี่สมศักดิ์ ด้วยวัยยังหนุ่มแน่น เขาไม่เคยคิดเรื่องบาปกรรมที่ฆ่าสัตว์เหล่านั้นเลย เขาถือว่าได้ทำหน้าที่เพชฌฆาต ฆ่าเป็ดไก่เป็นอาหารไม่น่าจะบาป และอีกอย่างเพื่อปากท้องเลี้ยงชีพ เขาจึงต้องยึดอาชีพนี้ ถ้ามีอาชีพอื่น ก็คงเปลี่ยนไปนานแล้ว แต่ทว่าบังเอิญอาชีพนี้มีรายได้ แล้วก็สวัสดิภาพที่เฒ่าแก่ให้ดีเกินคาด เขาจึงต้องทำต่อไป ในแต่ละวัน นายแก้วกับเพื่อนๆ ก็จะฆ่าเป็ดและไก่นับจำนวนเป็นร้อยๆตัว เพื่อที่จะนำส่งลูกค้าตามตลาดไว้ขาย ยกเว้นในวันพระเท่านั้น ที่จะหยุดฆ่าเป็ดฆ่าไก่ อันถือเป็นประเพณีละเว้นชีวิตสัตว์อีกอย่างหนึ่ง ในรอบหนึ่งอาทิตย์ และเขาก็จะถือวันพระได้พักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยว หรือไม่ก็ขอลากลับไปเยี่ยมบ้าน และเป็ดไก่ที่ถูกลำเลียงมาให้เขากับเพื่อนฆ่านั้น เฒ่าแก่ก็จะเป็นผู้ไปซื้อ แล้วก็ให้ลูกน้องบรรทุกใส่รถกระบะ หรือว่ารถบรรทุกหกล้อ ส่งเข่งจากล้าวนำส่งโรงเชือดท้ายตลาด นายแก้วมีหน้าที่ฆ่าเป็ดกับไก่อย่างเดียวเท่านั้น ส่วนการถอนขนหรือว่าชำแหละเอาอวัยวะสัตว์พวกนี้ออก ก็จะเป็นหน้าที่คนงานอีกกลุ่ม และเห็นการฆ่าเป็ดฆ่าไก่เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วสำหรับเพชฌฆาตมืออาชีพอย่างนายแก้ว แต่ก็มีเพื่อนๆที่เคยทำงานด้วยกันลาออกไป แล้วก็จะมีคนใหม่มาทำหน้าที่แทน หมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ส่วนนายแก้วนั้นก็ยังคงทำงานนี้กับเฒ่าแก่รายนี้มาเป็นปีเศษแล้ว เขาไม่เคยลาออกไปทำงานที่อื่น จึงทำให้เฒ่าแก่ไว้วางใจให้ทำหน้าที่ควบคุมคนงานในโรงฆ่าสัตว์แทนตัวเฒ่าแก่ได้ แล้วก็มีเพื่อนที่เคยฆ่าเป็ดไก่ที่ลาออกไป ก็ได้แวะมาเยี่ยมที่บ้านพัก เขาก็บ่นให้นายแก้วฟังว่า รู้สึกว่าการที่ไปฆ่าสัตว์เหล่านั้นมันมีอะไรหลายอย่างในชีวิตเปลี่ยนไป จิตใจที่เคยเยือกเย็นก็มักจะร้อน อารมณ์หุนหันพลันแล่น หงุดหงิดง่าย ที่สำคัญ เท้าที่ใช้เดินนั้น มันเริ่มที่จะใหญ่ แล้วก็หนัก ยามที่จะยกเท้าก้าวเดินไปหาหมอที่โรงพยาบาล ให้ยามากินก็ไม่หาย อาการยังเป็นอยู่ แล้วก็เคยไปหาหมอพระตรวจดูดวงชะตา ท่านก็บอกว่าจะไม่หาย แล้วก็จะเป็นไปตลอดชีวิต เพราะว่าได้ไปทำบาปกับสรรพสัตว์อื่น จนตาย มันจึงย้อนกลับมาลงโทษ ทางภาษาพระเรียกว่ากรรมตามสนอง แล้วท่านก็หมั่นให้เข้าวัดทำบุญถวายสังฆทาน ปล่อยสรรพสัตว์ลงน้ำให้เป็นอิสระ เพราะว่าอย่างน้อยๆ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญไถ่บาปให้กับตนเอง ที่ได้ทำบาปกรรมกับเหล่าสรรพสัตว์เป็ดไก่เอาไว้ ตัวในแก้วได้ฟังเพื่อนพูดดังนั้น ก็ได้แต่หัวเราะที่เพื่อนบ่นให้ฟัง แล้วเขาก็ยังพูดกับเพื่อนอีกว่า เมื่อเลิกฆ่าสัตว์ แล้วจะให้ไปบวชพระให้พ่อกับแม่ เพราะได้ทำบาปกับสรรพสัตว์ไว้มาก สึกจากพระแล้วก็จะหาคู่ครอง แต่งงานจะได้มีลูกสืบสกุลให้กับพ่อแม่ต่อไป เพื่อนก็สาธุ แล้วก็เห็นดีด้วย ที่ในแก้วจะเลิกทำบาปฆ่าเป็ดฆ่าไก่สักที พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวฟังต่อค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีพระธรรมกรรมชั่ว นั่นบาปสาปตัวเกลือกกลัวมัวเมาเคล้าไป บางคนระอาว่าเหตุไฉน ทำดีแต่จนเหลือใจ ไม่เห็นได้ดีเหมือนว่า อย่าเพลินถือว่าเงินเป็นใหญ่ จิตใจเหนือสิ่งใดล้ำค่า เพราะความทุกข์ความสุขใดเป็นที่ใจ ใช่ที่ตาอย่าพะวงหลงลืมตน ทำดีทุกทีต้องมีผลดีโดยทั่ว ก่อกรรมทำชั่วได้ชั่วตอบแทนทุกคน คนดีรักดีโชคดีมีผล คนชั่วชั่วโชดเช้าชนไม่พ้นผลกรรมซ้ำเติม อย่าเพลินถือว่าเงินเป็นใหญ่ จิตใจเหนือสิ่งใดล้ำค่า เพราะความทุกข์ความสุขใดเป็นที่ใจใช่ที่ตาอย่าพะวงหลงลืมตน ทำดีทุกทีต้องมีผลดีโดยทั่ว ก่อกรรมทำชั่วได้ชั่วตอบแทนทุกคน คนดีรักดีโชคดีมีผล คนชั่วชั่วโชดเช้าชนไม่พ้นผลกรรมซ้ำเติม
ค่ะฟังต่อนะคะ พระคุณเจ้าสมศักดิ์ยังได้เล่าให้ฟังอีกว่า คนเราถ้าทำบาปอะไรเอาไว้ บาปนั้นก็จะติดตัวไปตลอด ต่อให้ทำบุญสร้างกุศลก็ใช่ว่าจะไถ่บาปและกรรมได้ เพราะนั่นเป็นกฎแห่งกรรมที่ได้ถูกกำหนดสำหรับสรรพสัตว์ทุกอย่างไม่ละเว้นแม้แต่มนุษย์ นายแก้วทำงานกับเฒ่าแก่โรงฆ่าเป็ดไก่มาหลายปี พอเขามีเงินเก็บได้พอควร จึงได้บอกเลิกอาชีพนี้กับเฒ่าแก่ แล้วก็กลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ทำนา เพื่อที่จะรอวันที่จะบวชพระในช่วงเข้าพรรษา ท่ามกลางความดีใจของพ่อกับแม่ ที่จะได้เห็นลูกชายบวชพระ มีการวางแผนอนาคตของนายแก้วไว้อย่างดี แต่แล้ว เหมือนบุญมีแต่กรรมบัง เป็นเหตุให้นายแก้ว มีอันเป็นไป ก่อนที่เขาจะได้บวชพระเพียงไม่กี่เดือน นายแก้วได้เกิดล้มป่วยกระทันหันนอนสมอยู่ที่บ้าน กินยาสมุนไพรพื้นบ้านและรักษาด้วยไสยศาสตร์ แต่อาการไม่ดีขึ้น และสิ่งที่น่าแปลกมาก ก็คือเท้าทั้งสองข้าง ค่อยๆเริ่มบวมใหญ่ขึ้นมา แล้วมันก็หนักเหมือนสวมรองเท้าบูทของทหารไม่มีผิด ทำเอาพ่อกับแม่แล้วก็ญาติพี่น้อง ได้พากันแปลกใจกับอาการป่วยของนายแก้ว ที่อยู่ๆเท้าทั้งสองข้างเกิดบวมเป่งใหญ่ขึ้นมา แต่อาการเจ็บป่วยของนายแก้ว ก็ไม่สามารถที่จะลุกเดินไปไหนได้ แต่มันมีความผิดปกติ ตรงที่เท้าทั้งสองข้างหนักอึ้ง ราวกับเอาก้อนหินมาถ่วงวางเอาไว้บนหลังเท้า นายแก้วได้ถูกนำตัวไปหาหมอพระที่เก่งทางไสยศาสตร์เวทมนต์เพื่อรักษา เพราะนึกว่าถูกของโดนคุณไสย หรือไม่ก็อาจถูกผีสิงตามความเชื่อของคนสมัยก่อน โดยให้ไปนอนพักรักษาตัวที่วัดกับหมอพระเป็นอาทิตย์ แต่ทว่าอาการเท้าบวมใหญ่ก็ยังไม่หาย อาการยังเหมือนเดิม เป็นไอ้ตีนโต ทำเอาพ่อกับแม่หนักอกหนักใจ ที่ได้เห็นลูกชายมีอาการผิดแปลกไปจากโรคที่คนอื่นเป็น จะเป็นโรคเท้าช้างก็ไม่ใช่ ได้แต่นั่งมองดูอาการป่วยของลูกชาย ให้หมอพระรักษาทางพิธีกรรมไสยศาสตร์ ด้วยความหมดหวังที่ลูกชายจะหายป่วยจากโรคประหลาด สุดท้าย อาการเท้าบวมใหญ่ของนายแก้วก็ไม่หาย แม้จะรักษาด้วยวิธีทางไสยศาสตร์จากหมอพระมานานแล้ว จึงได้ส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด แต่ก็ไม่หาย เลยต้องพามารักษาตัวอยู่ที่บ้าน กินทั้งยาพื้นบ้านสมุนไพร แล้วก็ยาหลวงเพื่อบรรเทาอาการอักเสบเท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็ได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ได้เดินทางมาปักกลดที่ท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านแห่กันไปถวายภัตตราหาร แล้วก็สนทนากันมากมาย พ่อแม่นายแก้ว ให้ญาติหามนายแก้วไปหาพระธุดงค์ด้วย เพื่อจะให้ท่านรักษาโรคประหลาดเท้าบวมใหญ่ เพราะนั่น ก็เป็นหนทางสุดท้ายแล้วในชีวิตนี้ ไปรักษาที่ไหนๆก็ไม่หาย ก็ต้องพึ่งพระธุดงค์นี่แหละ เผื่อว่าลูกชายมีบุญวาสนา อาจจะหายจากโรคเท้าบวมนี้ได้ ร่างของนายแก้ว จึงถูกวางอยู่เบื้องหน้าของพระธุดงค์รูปนั้น ท่ามกลางเพื่อนบ้านจำนวนมาก ที่มุงดูการรักษาโรคนี้ของพระธุดงค์ จะขมังมากเพียงใด พระธุดงค์รูปนั้น นั่งหลับตา เหมือนจะเข้าฌานเพ่งกระแสจิตอยู่นาน ก่อนที่ท่านจะลืมเปลือกตาขึ้นมา แล้วก็พูดกับพ่อแม่ของนายแก้วว่า เป็นพระโยมแก้ว ไปทำบาปฆ่าเป็ดไก่เอาไว้มาก กรรมถึงได้ตามสนองให้เท้าบวมใหญ่ผิดปกติ คำพูดของพระธุดงค์ได้ทำเอานายแก้วมองหน้าท่าน ด้วยความกังขาแล้วก็เอ่ยถามว่า หลวงพ่อ หลวงพ่อรู้ได้อย่างไรว่าผมเคยฆ่าเป็ดไก่มาก่อน พระธุดงค์ท่านก็เลยกล่าวว่า อาตมาไม่ใช่พระผู้วิเศษแต่อย่างใด เพียงแต่นั่งฌานดูอดีตย้อนหลังกรรมเก่าแล้วก็กรรมใหม่ของโยม ถึงได้รู้ แล้วผมจะมีทางหายจากโรคเท้าโตได้หรือเปล่าขอรับหลวงพ่อ เสียงอันสั่นเทาของนายแก้วพูด มันเป็นวิบากกรรมของโยม ส่วนโยมจะหายหรือไม่นั้น อาตมาตอบไม่ได้ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของโยม พระธุดงค์วัยสี่สิบแปดปีเศษ ได้กล่าวให้ทุกคนได้ยิน นายแก้วผงกศีรษะขึ้น พร้อมกับยกมือไหว้ เขามีสีหน้ากังวลใจแล้วก็เครียดขึ้นมา ก่อนที่จะค่อยๆเอนศีรษะลง เขามองดูท้องฟ้า เหมือนคนหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต แล้วก็มานั่งนึกทบทวนถึงอดีต ที่เขาได้ฆ่าเป็ดและไก่จำนวนไม่น้อย ตลอดเวลาที่เขาได้ทำงานกับเถ้าแก่ บัดนี้เวรกรรมที่เขาได้ทำกับสรรพสัตว์อีกนับร้อยนับพันชีวิต ที่ต้องมาตายด้วยน้ำมือของเขา ก็คงตามมาสนองให้ทันตาในชาตินี้นี่แหละ เวรกรรมมีจริง น้ำตาไหลรินออกมาจากเบ้าตาของนายแก้วทั้งสองข้าง เวลาได้ผ่านไป อาการเท้าบวมโตของนายแก้วก็ยังเหมือนเดิม แม้จะไม่มีอาการเจ็บปวด แต่ก็ทำให้รำคาญใจเมื่อเวลาก้าวเท้าเดิน เขาจึงต้องใช้ไม้เท้าค้ำยัน ทั้งสองข้าง พยุงตัวเวลาเดินไปไหนมาไหน นายแก้วหมดหวัง ที่จะได้บวชพระให้กับพ่อแม่ตามที่หวังเอาไว้ และนายแก้วก็มักจะเดินไปวัดแล้วก็กราบไหว้พระพุทธรูป เหมือนคนปลงตกกับชีวิต ที่ต้องมามีอันเป็นไปเสียก่อนที่จะได้บวชพระ มันเหมือนมีเวรมีกรรมอันเกิดจากมารตามผจญมีให้นายแก้วได้บวช จะจงใจขัดขวางหรือว่ากระไลนั้น เป็นเรื่องของบุญบาป นายแก้วได้นำเอาเวรกรรมมาเล่าให้พระคุณเจ้าหลวงพี่สมศักดิ์ฟัง เพื่อระบายความในใจที่เขาจะต้องได้รับทุกข์เข็ญสาหัสในชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ที่เขาได้เคยทำบาปกับเหล่าสรรพสัตว์เอาไว้ คำพูดของพระคุณเจ้าได้ถ่ายทอดเป็นบทความนี้ ได้เกิดขึ้นกับนายแก้วนั้นเป็นเพราะกรรมตามสนอง คนที่ทำบาปก่อกรรมทำเข็ญกับชีวิตผู้อื่น ค่ะจบแล้วนะคะ เรื่องราวของนายแก้ว ค่ะท่านผู้ฟังคะแม้ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ดังคำสุภาษิตได้กล่าวเอาไว้ แต่ทว่า มันก็เป็นทั้งเวรและกรรมของนายแก้วนะคะที่ได้ทำบาปเอาไว้มาก ฉะนั้น ก็เป็นเหตุปัจจัย แล้วก็เป็นผลที่เขาจะต้องได้รับ ผลแห่งวิบากกรรมในชาตินี้นั่นเองนะคะ กับผลกรรมนะคะก็จะไม่ละเว้นกับคนที่ทำบาปทำชั่วให้ใครได้รอดพ้นไปสักรายเดียวนะคะ และน้องๆล่ะคะ ได้ทำบุญสร้างกุศลให้กับตนเองไว้มากแล้วหรือยัง ถ้าน้องท่านใด ยังไม่ได้ทำ ก็รีบสะสมบุญเอาไว้นะคะ แล้วก็พยายามละเว้นการทำบาปซะตั้งแต่วันนี้ แล้วชีวิตของน้องๆก็จะพบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไป ทั้งภพนี้และก็ภพหน้า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ